สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณ Kru MM นัทนิชาขวาลานะคะ ในวันนี้เรายังอยู่กันในหน่วยครอบครัวสุขสันต์ และวันนี้คุณ Kru MM ก็มีเพลง ครอบครัวของฉันมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ ต้องขอขอบคุณเพลงจาก YouTube นะคะ ช่องเพลงเด็กค่ะ
ครอบครัวของฉัน ครอบครัวของฉัน มีคุณพ่อคุณแม่ มีพี่สาวของฉัน มีพี่ชายของฉัน น้องสาวของฉัน น้องชายของฉัน พ่อของพ่อเราเรียกว่าปู่ แม่ของพ่อเราเรียกว่าย่า ปู่และย่า เป็นครอบครัวของฉัน พ่อของแม่ เราเรียกว่าตา แม่ของแม่ เราเรียกว่ายาย ตาและยาย เป็นครอบครัวของฉัน พี่ชายของพ่อเราเรียกว่าลุง พี่ชายของแม่เราก็เรียกว่าลุง พี่สาวของพ่อ เราเรียกว่าป้า พี่สาวของแม่ เราก็เรียกว่าป้า น้องชายของพ่อเราเรียกว่าอา น้องสาวของพ่อเราก็เรียกว่าอา น้องชายของแม่ เราเรียกว่าน้า น้องสาวของแม่เราก็เรียกว่าน้า ทุกคน คือครอบครัวของฉัน ครอบครัวของฉัน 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 มีหลายคน ครอบครัวของฉัน มีหลายคน ครอบครัวของฉัน ครอบครัวของฉัน มีคุณพ่อคุณแม่ มีพี่สาวของฉัน มีพี่ชายของฉัน น้องสาวของฉัน น้องชายของฉัน พ่อของพ่อเราเรียกว่าปู่ แม่ของพ่อเราเรียกว่าย่า ปู่และย่า เป็นครอบครัวของฉัน พ่อของแม่ เราเรียกว่าตา แม่ของแม่ เราเรียกว่ายาย ตาและยาย เป็นครอบครัวของฉัน พี่ชายของพ่อเราเรียกว่าลุง พี่ชายของแม่เราก็เรียกว่าลุง พี่สาวของพ่อ เราเรียกว่าป้า พี่สาวของแม่ เราก็เรียกว่าป้า น้องชายของพ่อเราเรียกว่าอา น้องสาวของพ่อเราก็เรียกว่าอา น้องชายของแม่ เราเรียกว่าน้า น้องสาวของแม่เราก็เรียกว่าน้า ทุกคน คือครอบครัวของฉัน ครอบครัวของฉัน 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 มีหลายคน ครอบครัวของฉัน มีหลายคน
วันนี้ก็พบกับคุณ Kru MM นะคะ ในภาษาพาสนุก วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในสระอา เอ๊ะ เด็กๆรู้จักสระอากันหรือเปล่าเอ่ย สระอา มีรูปร่างคล้ายอะไรบ้างเด็กๆลองคิดดูสิคะ คล้ายไม้เท้า คล้ายร่ม เก่งมากค่ะ สระอานะคะ เขาเป็นสระเสียงยาว เขาจะตามหลังของพยัญชนะนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ ว่าจะมีพยัญชนะตัวไหนบ้าง ที่ให้สระอาได้ตามหลัง คำแรกค่ะ กอไก่ สระอา เราจะอ่านว่า กออากา ต่อไปนะคะ ขอไข่ สระอา อ่านว่า ขอ อา ขา เด็กๆอ่านตามคุณ Kru MM นะคะ ขอ อา ขา ตอเต่าค่ะ ตอ อา ตา อ่านว่าตอ อา ตา เด็กๆอ่านตามคุณ Kru MM นะคะ ตอ อา ตา นอหนู สระอา อ่านว่า นอ อา นา เด็กๆอ่านตามคุณ Kru MM หนึ่งรอบค่ะ นอ อา นา งองู สระอา อ่านว่า งอ อา งา งอ อา งา ต่อไปนะคะ ลอลิง สระอา อ่านว่า ลอ อา ลา ลอ อา ลา หอหีบ สระอา อ่านว่า หอ อา หา หอ อา หา มอม้า สระอา อ่านว่า มอ อา มา มอ อา มา ออ่าง สระอา อ่านว่า อ อา อา อ อา อา เรามาทบทวนสระอากันอีกหนึ่งรอบนะคะเด็กๆ กออากา ขออาขา ตออาตา นออานา กา ขา ตา นา งออางา ลออาลา หออาหา มออามา ออาอา งา ลา หา มา อา เด็กๆอ่านตามทันหรือเปล่าคะ กิจกรรมท้ายบทเรียนนะคะ วันนี้คุณ Kru MM มีกิจกรรมท้ายบทเรียนมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ ก็คือการเขียนงองู วิธีการเขียนงองูนะคะ จะเป็นยังไงนั้น เด็กๆลองมาดูนะคะ ให้เด็กๆนะคะ เริ่มต้นจากหัวกลม ลากลง และเฉียงขึ้น อ่า เด็กๆเห็นรอยประไหมคะ ให้เด็กๆเริ่มจากหัวกลม ลากลง เฉียงขึ้น หัวกลม ลากลง เฉียงขึ้น เด็กๆเขียนตามรอยประไปนะคะ ให้เป็นแถวรถไฟไปเลย จากนั้นนะคะ เมื่อเด็กๆเขียนเสร็จแล้ว จะมีหัวกลมที่เป็นเส้นประอยู่นะคะ ให้เด็กๆทำเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าไม่มีรอยประให้เด็กๆเยอะแยะแล้วนะคะ อ่า เด็กๆให้หัวกลมลากลงแล้ว เฉียงขึ้น เป็นแถวรถไฟยาวไปนะคะ ด้านล่างเริ่มยากแล้วค่ะ มีจุดให้เล็กๆนะคะ เด็กๆเริ่มจากจุด ม้วนหัวกลม ลากลงแล้วเฉียงขึ้น ม้วนหัวกลม ลากลงแล้วเฉียงขึ้น แบบนี้ยาว เขียนยาวเป็นแถวรถไฟไปนะคะเด็กๆ จากนั้นก็ขึ้นบรรทัดใหม่นะคะ อ่า เมื่อเด็กๆเสร็จแล้ว ก็อย่าลืมส่งผลงานของเด็กๆ มาให้คุณครูประจำชั้นด้วยนะคะ วันนี้คุณ Kru MM ก็ต้องขอจบการ เรียนรู้เรื่องสระอา แล้วก็ค่ะการเขียนงองูเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ